ตลาดอยู่ข้างในโดมนี้มันจะใหญ่มากเลยนะฮะใหญ่มากเลย
เนาะ คุณอ่ะ
เอาละจะเดี๋ยวให้เอ้ยเพิ่นอุ่นให้ก่อนนะเขาน่าจะเอาซ้ำนี้แหละ ซ้ำนี้แหละ
อืม
อืม สุดยอดเลยนะครับเอา น่ากินมากอ่ะนะฮะขี่มาแล้วเห็นควันนะฮะทางเข้าเนี่ยทางเข้าสวรรณเขตมาเที่ยวสวรรณเขตนะครับเห็นควันยังสีอยู่ตลาดสโมสรมีร้านเดียวฮะ ร้านนี้รสชาตินี่ไม่ต้องห่วงเลยขนาดกินนี่ก็ยังหอมมากเลย
เสียงฟังเสียง
ขนมจานบินขนมจานบินแขวงสวรรณเขต ขนมเอ้ยล่นไปหนึ่งครับว่าแล้ว อือ
อืมจะเป็นยังไง
อืม
เนาะไส้ข้างในจะมีสาลี่นำอ่ะเป็นแต่แซ่บ
ครับ อืม
อืมแซ่บทุกคน
แล้วก่อน
อืม
ก็มันมัน
นะฮ้อนมาก สำบายดีทุกคนนี่สำบายดีจ้า สำบายดีตอนเช้าเนาะตอนนี้ก็คือเฮาก็อยู่ที่ ตลาดสวรรค์ไซ อ้าวสบายดีทุกคน เราก็มาเลาะตลาดสวรรค์ไซนะจ๊ะวันนี้ มาพบกันที่ตลาดเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาหาอีกอย่างกินแม่นบอก
อืมแมน
ไป ไปนำเลยไป
แมนมาตามมาตามมา
ตามไปเลยเออเราจะตามไปบ่แม่นตามไปเลย คนกับกระเพะกระเพะอยู่ทุกคน
ขายดีแต่
<laughs>
ดี
ทำไมนี่ <laughs> ขายสมุนไพรหน่อยเนาะมียา
สมุนไพรลาว อันนี้มดลูก
ยาพื้นเมืองลาววันนี้มีดีหมดเลย
แม่น อันนี้แก้มดลูกอักเสบ
อ๋อ
ก็
ไปค่ะ
ตลาดสวรรค์ไส้นี้อาจจะบอกไว้ก่อนนะคือตลาดที่ใหญ่ที่สุดในแขวงสะหวันนะเขตแห่งนี้นครไกรสอนพรหมวิหารปีการท่องเที่ยวของแขวงสะหวันนะเขตนี้เดินทางมาได้เลยและก็อย่าลืมที่จะมาเช็คอินอยู่ที่ตลาดสวรรค์ไส้นะมาช่วงเสาร์นะช่วงเสาร์นี่จะมีของขายหลายมากตั้งแต่ข้างหน้ามาเลยนะ
แม่ของของกินหลายพร้อมทุกคน อย่าลืมมามาแวะ
ไปเดี๋ยวได้
ย่างเมืองเนาะ
ย่างเบิ่งดีกว่ามา
ว้าวว้าวว้าวพี่ล้อพี่ล้อ
ไปตามมาตามมา
ไปเห็นเบิ่งกันเนาะว่าเราจะได้อย่างกินเนาะ ตอนนี้ก็คือเราก็ได้เลาะอยู่ทางในของตลาดนะทุกคนเนาะ
ของกินหลาย
อืมพอกินหลาย
คือว่าตรงนี้เป็นตลาดในโดมตรงนี้ในโดม
เนาะ อุ้ยรอมาอีกแล้ว
ตลาดอยู่ข้างในโดมนี้มันจะใหญ่มากเลยนะฮะใหญ่มากเลย
เนาะ คุณอ่ะ
อะ
ซีนกับหลายทุกคน มีซีนหมูซีนข้วยคุณอ่ะอันนั้นเป็นบ่อนขายซีนเนาะทางนี้ก็ขายซีนกัน
ข้างพ้นก็ไปจนสุดเลย ตลาดใหญ่มากถ้าเราจะกินของซุกของอย่างก็เดี๋ยวค่อยไปเลือก
โอเคไปเดี๋ยวเราไป
สบายด
ย่างี หาแถวของสดก่อน
สบายดีสบายดีไอสบายดีสบายดี
สบายดี
อันนี้เป็นหมูเป็นซีนเป็นหมูเป็นซีน
เนาะเป็นหมูมาเลย
กะ มาสอนไส้อ่ะอ่ะมาเที่ยวปีการท่องเที่ยวอยากกินกอยอยากกินซอยจุอ่ะตลาดนี้เนื้อซอยจุสดๆเลยนี่
แม่สดๆเลยทุกคน
สดๆเลย ไป
ไป
ผมแม่นมีแค่มองนี้
เดี๋ยวย่างต่อทุกคน มีหลายบอร์ดเลยทุกคน
โอ้โอ้เข้าไปข้างในเพื่อ
แม่ทางโค้งก็มี กระดูกหมูกระดูกหมูกระดูกหมู
หมูหมู หมูกระดูกหมูเอ็นหมู
ซีนหมู หางหมูหูหมูมีดังหมูนะทุกคน ไปก็แถวนี้ก็คือเป็นบ่อน เนื้อเลยนี่
เนื้อล้วนๆเลยนะฮะ
มีแต่เนื้อกับเนื้อ <laughs> สบายดีสบายดี
โอ้บ่บ่มีอึดบ่มีอึดทางนี้
ว้าวว้าวว้าว
จะกินยังคึดคึดคึดจะกินยัง
อืมกินผัดก็ได้
มีเบิด <laughs> มีเบิดว่าทางคุณมีปรุงซุป
อันนี้ไม่อย่าง นะ
อันนี้เป็นซิ่งจี้ตัวนี้
บอก
ซิ่งจี้คือไต
ไต
ท่านจะได้พบกับมัม
มัม เจลเจลบอง
สบายดีมีมีมัมซีนเนาะมัมซีนอันนี้เจียวปลาบัมบ่เนี่ย
แอน แอนอ่ะเจ็บเจบอง
แม่นแจ่วบอง
เจียวบองเจียวบองคล้ายๆกับเจียวปลาบัมมา
อ๋อเจบอง เจบองแล้วก็ อ่า
คล้ายเจียวบอง
มัมมีมัมพร้อม
มัมเราเอสเอง
<laughs> เลย
ถ้าพูดกับซีน
ทำพุกซีน
พูดโฆษณาซีนโง่ให้แน่น่ะ
อ่าซีนขายซีนโอ้มีควายพอมีซีนควายพร้อม
เอาไปเอสซอยจุ เอาไปเอสซอยจุนี้มันต้องเป็นซีนยังไง
อันนี้จะ ซีนแบบนี้เลยซีนแบบนี้เลยนะแม่นะ
อ๋อนี่นี่ ซีนซอยจุเออ
อืม
ซอยจุเขาจะเขาจะหั่นเสร็จแล้วก็เขาจะไปจิ้มกับขี้เพียอ่าแซ่บซอยจุ
อืม นี่ลิ้นนี่
ต้องลองกิน
ใครมากแม่
เลือก
ลิ้นว้าย
ลิ้น ลิ้นบ่นั่นน่ะ
ลิ้นเลย
อันนี้ตับตับหวาน
อันนี้ตับ
อันนี้ตับหวาน
ใหญ่แหงตับ
ตับหวานจะมีที่สำคัญก็คือสิ่งที่แซ่บถ้ามีเนื้อแล้ว
ต้องมี
บ่มีขี้เพี้ย
บ่ได้
นี่นี่อันเคียวๆนี่
เย้
<laughs> แห้งเธอได้นี่อันนี้น่ะ
อีเหี้ย
ห้าสิบพัน
คุณอ่ะห้าสิบพันอันนี้น้อย
ห้าสิบ โอ้
ห้านง่ายเด้สองแสน แสน
โอ
อ๋อ้ อันนั้นคือความเข้มความความขม
ความเค็มความผง
ความขม
นี่บรรยากาศภายในตลาดสวรรค์ไซ นะ ของกินหลายของ ขายก็เยอะ ไปเดี๋ยวเราย่างไปโซน ของกินสุกดีกว่าทุกคน มันจะเป็นโซนของกินสุก มีเปาะมีปีงน้ำ
ปิ้งไก่ลาบเป็ดได้ลูกเด้อข้าวเหนียวข้าว่เจ้ามีเด้อ
นี โดย เอาอย่างนี้จ้ะไปย่างไปเลย
เอาอย่างนี้จ้าเอาผีเอาผี
ไปออกไปทำบุญดีกว่า
มาตามมา เดี๋ยวเฮารู้สึกว่ามันสิมีร้าน เอฟ ซี เฮาอยู่ข้างนอกเฮาน่าจะไปกินทั้งพุ้นนำแต่เฮาหาอย่างไปเสริม
โอเค
จักหน่อยเนาะ
หาแนวเสริมๆก่อน
แล้วก็ไปกินเพิ่นว่าว่าจะไปอุดหนุนเพิ่นก็บ่ได้ไปเลย
มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสได้ไปอุดหนุนเนาะ
มื้อนี้ก็เลย เลยต้องได้ย้ำไปอ่ะ
ต้องได้ไปทุกคนนะ
ป้า
เอาทุกคนแล้วเราก็ย่างมาออกทางด้านนอกเนาะ อันนี้จะเป็นทางด้านนอกของตลาดสวรรค์ไซ นี่
มัน
กะจะอ่ะเขาก็จะแยกย้ายกันหมดแล้วเนาะ
จะว่าไอ้ป่ะนะ เก็บไปละร้านนี้ก็เก็บไปละ
แม่ค่ะมาแต่เช้าๆเนี่ยกะจะเห็นอ่ะคนขายหลายทุกคน
สบายดี
สบายดี
สบายดีเลยสบาย กินขมิ้นขมิ้น้
ซื้อแล วซื้อแล้ว
ขมิ้นเนี่ยพ่อปาน พ่อปานแม่งอย่างนี้เลยเว้ย
<laughs> ตรงนี้
ง่ายเลยอ่ะ
<laughs> ตรงนี้ตลกเลยเนาะใหญ่เนาะ โอ้โอ้ยังโอ้ส้มหล่น
ส้มหล่น คิดแล้วปลื้มเหมือนเดินส้มหล่น
อ่าส้มหล่น อ่าอันนี้จะเป็นเครื่องหอมต่างๆคนเนาะนี่ จะวางขายตรงนี้ก็คือแบบร้านนี้ครบสุดเลยเป็นเจียวอะ น้ำปลาหวานเลยนี่ <laughs> เป็นร้านเจียวน้ำปลาหวานได้เลยทุกคน ตลาดทางเนาะก็จะวายมาแล้วเนาะคนเนาะคนขายก็จะเมื่อมาแล้วคนซื้อก็เริ่มบหลายเลยเนาะ คันมาแต่เช้าๆเนี่ยก็จะเห็นคนขายอยู่เนี่ยเต็มเลยทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะไปหา อีหยังกินกัน
มาหาอย่างกินกันดีครับปะ
อยู่ร้าน
ร้าน ห้องผู้
ทางปูนทุกคน
เห็นมันเป็นแต่แซ่บ
แหมร้านทางปูนแหละพาคุณแหละ
ว่าเท่ากาย เออว่าเท่ากายมากกับบริกิน
แหมมื้อนี้ก็เลยถือว่าสิไปกินเบิ่งเนาะ
จ้าไปเลย
ซิมเบิ่งว่าจะเป็นจังไดเนาะไป
อ่ะขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยก็เดี๋ยวขึ้นก่อน เดี๋ยวจ่ายเงินกันบอกยังไม่ได้จ่ายเงินนะ หยุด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 
หาเงินก่อน
หยุดหยุดหยุดจ่ายเงินก่อน
มา เออจ่ายเงินอันนี้เป็นค่าจอดรถนะฮะ
สองพันนะ
สองพันนะ มาที่นี่ต้องได้มีค่าจอดรถค่าบริการค่าฝากนะฮะ ดูแล ดูแลเหมือนรถเจ้าของเองเลยนะฮะ
แม่นแล้วไป
ไปไปเอา
ไปไป ออกจาก ตรงนี้กัน ว้าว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 
ของขายเขาขายเบิดมืออีหลีนะ
เนาะ
ขายเบิดมือเบิดมือ
อืม เอาทุกคนตอนนี้ก็คือเข้ากับมาฮอตแล้ว นี่ฮานปูนฮานปูนลุงเสือแดงโอ้ไม่ลุง <laughs> ไอเสือแดง นี่
โอ้เมื่อวานบ่ได้มาอุดหนุนมื้อนี้มาอุดหนุนแล
เสือแดง มาอุดหนุนแล้ว
้วอ้าวจอดรถจอดรถจอดลากัน
หาบอลโจดก่อนหาบอลจดก่อน ตืดตืดตืด
ไปลงไป
โอเค อ่ะทุกคน
ระวังรถเด้อ
ฮอตแล้ว หานที่เฮา ปักหมุดไว้ แต่ว่าให้รถไปก่อนเนาะ
ระวังรถ
ไป ไปเบิ่งทางนี้กัน นะ ของกอกของกินหลากหลายเลยทุกคนเนาะ มาแวะพักท้องในทุกคนเรามาย่างลิ้นย่างชิมได้ทุกคนอยู่ที่ตลาดสวรรค์ไซ ของกินหลายของขายเยอะ คุณนะใส่กรอกอะไร เป็นแต่แซ่บแต่แซ่บ อันนี้ไม่อย่างวะนี่
มัม
อ๋อมั่มอืม เวลาปิ้งมันก็จะหดลงมาเนี่ยทุกคน <laughs> มันก็จะน้อยลง <laughs> มันจะน้อยลงอ่ะ ตอนตอนเขาเห็นตอนเขาเห็นอยู่นั้นอ่ะมันมันใหญ่เนาะมันเป็นแผ่นๆเนาะมันมา มันถึงความร้อนแล้วมันจะน้อยลงนะคุณ แล้วจะเป็นปิ้งไก่เนาะ ปิ้งขาไก่นะคนนะ อันนี้จะเป็นปีกไก่เนาะนี่
ปิ้งก็จะมีปิ้งหมูไม้หนึ่ง
นี่นี่นี่หมูหมูหมู
เอาเดี๋ยว
เป็นแต่แซ่บแท้
ครับ น้องสาวเอาไปเลยเอาเลือกเจ้าเลือกปิ้งหมูเจ้าเลือกปิ้งหมู
ปิ้งหมูเอาปิ้งหมู
เจ้าเลือกปิ้งหมูเอาเลือกเลือก
เอาเอาเอาตัวนี้เอาตัวนี้
เอาปิ้งหมูจากเออ แซ่บๆได้
อึ๊บตัวนี้แซ่บไม่นอนตัวนี้มันกรอบ
ปิ้งหมูแล้วก็เอาอย่างอีก
นี่นี่นี่
ฮะ
อันนี้มั่ง
เอาบ่ล่ะ
อยากบ่
ไส้กรอกเลยที่ยังเนี่ยอันนี้อย่าง
ใส่กรอกหวาน
ไส้กรอกหวานเอาเอานึงก็ได้ไส้กรอกหวานเอาเซตกับไปไปย่าง
โอเค
เย็ดแล้วก็ไปย่าง
มีหลากหลายเลย
แล้วก็อีกอย่างอีก
มีส้มนำ
แต่เอาให้ว่าเอาว่าหมูหมูนี่เอาเอาหมูสักสองไม้นะกิน เอาวะเอาเอาหมูสักสองไม้ครับ
ตัวนี้ก็แม่นบ่
ไส้กรอกหวานเนาะ
โอเคเอาหมู
เอาหมูสองไม้เนาะเพื่อจะกินตัวอื่นบ่เอาหมูดีกว่าไอ้วะเอาหมูสองไม้แล้วก็แล้วก็
อะไรเงิน
แล้วก็ไส้กรอกหวานนั่นแหละ
แล้วกัน
เออเอาไป แล้วก็เข้าก็ไปหาตำไปหาอย่างกินนะโอเค
แม่คอยว่าแม่คนลาวคือกัน
เอาละจะเดี๋ยวให้เอ้ยเพิ่นอุ่นให้ก่อนนะเขาน่าจะเอาซ้ำนี้แหละ
แม่
ซ้ำนี้แหละ
กำลังปิ้งทุกคนกำลังเห็ดใหม่ๆขายคู่มือ
ขายคู่มือเนาะเอ้ยเนาะ ขายคู่มือเงินเดี๋ยวเอาไปเก็บไปใส่ เงินเอาไปเก็บไปใส่
เก็บไว้นี่
เฮ้ยเงิน <laughs> เงินเก็บเพิ่นเก็บเงินเพิ่นสร้างคฤหาสน์อยู่ตอนนี้เนี่ย
แม่
เห็นคฤหาสน์ทางเข้าสวรรค์เขตบ่อันแหละของเพิ่น <laughs> ของเพิ่นเอาโอเคก็ก็พอได้มีอาชีพเนาะมีอาชีพบ่ได้ต้องออกไปเฮ็ดงานไกลๆเลยนะฮะ โอเคคนหลายโคตรเลยตลาดทางนี้ ข้างหน้าคืออย่างอ่ะข้างหน้า
บอนบดบดหมู
ห้องบดหมูบ่ โอ้ยเบิ้งไอ้เบิ้ง
บอนบดหมู
ไอ้เบิ้งไอ้เบิ้งมานี่ อ๋อนี่นี่เขาบดหมู เป็นโล่งบดหมูนี่นี่ อ๋อเขาจะบดหมูหมูผสมกับมันหมูนะฮะ แล้วจะมีเครื่องบดอยู่ข้างใน อันนี้เป็นเบื้องหลังสบายดี สบายดีอันนี้โล่งบดหมูเนาะ โอ้ใหญ่สุดเลยในตลาดแห่งนี้เลยนะฮะ ขออนุญาตเบิ้งเด้อโอ้บดหมูบดบดเงี้ยนบดมือบดเงี้ยนเนาะส่งขายไปทั่วแขวงเลย โล่งบดหมูได้ยินแต่เสียงตาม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 อันนั้นน่าจะเป็นโอ้มี มะพร้าวตัวน่ะ มะพร้าวกะทิโอ้โรงงานผลิตกะทิอยู่นี่เอง นี่นี่กะทินี่กะทินะสบายดี สบายดีอันนี้โรงงานผลิตกะทิ มะพร้าวลงไปทั้งลูกแล้วก็มีเครื่องอันนี้ บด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 เสร็จแล้วก็น้ำแยกน้ำแยกกากกัน
นำอีกตอน
แยกหนังแยกต้อนเนาะนี่เอาน้ำลงแล้ว ปึ๊บแล้วก็เราก็เทลงชูแวบ เสร็จแล้วก็ส่งขายพวกร้านขายขนมเนาะเฮ็ดขนมขาย เอาโอเคฮะ อันนี้ก็มีตัวนี้อันนี้ก็มี ตัวนี้ก็มีป้าตลาดอาหารอาหารซุกตัวนี้อาหารซุกสามารถมานั่งกินได้นะฮะโอเคครับ ไป มะพร้าวเบิ่งกันโลดฮะ ตลาดสวรรค์ไซนะครับ อันนี้ร้าน เอฟ ซี เฮานะครับเมื่อวานเฮาว่าจะมากินกับบอดี้มีโอกาสมากินกันเลย ได้มามื้อนี้
ตำซั่วตำซั่ว ตำซั่วตำซั่ว ตำมะฮุ่งตำมะฮุ่งแล้วก็ปิ้งหมู
อืม ปิ้งหมูอ่ะ
คุณน่ะ
อืม
ตอนนี้ก็คือเราก็อยู่ร้านตำนะทุกคนเนาะ
อันต่ำ
แม่
กินก่อน
แต่ว่าก่อนที่เราจะบอกว่าร้านตำอย่างเดียวเราก็ขอตัวกินก่อน <laughs> จะกินโซ่ให้ทุกคนเบิ่งก่อนเนาะ
อืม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 มะนาวมะนาว
นี่ ตำซั่วตำซั่วอ่ะมะนาว อื
อืม
มเป็นไง
ครบ
ส้ม
อืม
<laughs> แล้วก็มีอันนะแคบหมูเคียบหมูนะทุกคนเนาะวันนี้ก็คือมากินข้าวเนาะทุกคนเนาะ มากินข้าวที่ร้านต่ำเนาะอยู่แถวใดก็ยังมีหูแล้วทุกคนเนาะ
ตลาดหลังตลาดสวรรค์ไส้อ่ะ
อ่าบอหลังตลาดบอ
อ่าตลาดสวรรค์ไส้
อ่า มา
อามาตั้งน้องกิน
มาทุกคนมากิน อืมหมูหมู หมูหมูนี่แบบนี้เลยเอาแบบนี้เลย นี่ ว่าฮ้อนฮ้อน อืม อืม แท้
อืม อ่ะ
แท้แท้ อืม แท้ฮะ อืมอ่าทุกคนหลังจากที่เฮากินแล้วเนาะเดี๋ยวเฮาจะมาให้เบิ่งว่าเฮากินฮ้านใดทุกคน นี่ฮ้านนี้เลยฮ้านโนลาตำแซ่บ โนลาตำแซ่บนี่อยู่แถวใดได้ฮ้านเนาะบอกพิกัดเลย หัวเมืองใต้ทุกคนนี่ขับรถมาเลยเนาะอยู่แถวว่าหลังตลาดสวรรค์ไซขับมาในหนึ่งก็จะเห็นฮ้านแบบนี้เลยทุกคนเออทางไปสวรรค์เองคนนี่ฮ้านโนลาตำแซ่บเนาะกะมาแวะอุดหนุนได้ทุกคนเนาะราคากะ บ่แพงทุกคนกะเซฟพร้อมเนาะแถมราคากะบ่แพงเนาะกะมาแวะอุดหนุนได้จ้า อ้าว <laughs> อ่ะอิ่มแล้วขอบใจเด้อไปก่อนนี่โดยแซ่บ
ไปกันเด้อ
ไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมากินแน่นอน ซื้อร้านก่อนร้านมโนตำแซบเนาะ
โนล่า
โอ้โนราโนรานั่งรุ่งนงลาโอเค
อ่าทุกคน
เดี๋ยวมากินเด้อเดี๋ยวมากินเด้ออยู่หลังตลาดสวรรค์ไส้ฮะ
เดี๋ยวมากิน โด
โดยสบายดีสบายดีขอบใจขอบใจปะ
ยสบายดี ไป อ่าคนหลังจากที่เรากินแล้วปะ ไป ออกเดินทางต่ออีกครั้งหนึ่ง นี่
ตะดันตะดันตันตันตะดันตัน
โอ้คุ้มคุ้ม อึบ
เดี๋ยวยังบ่เบิดได้เนี่ย เดี๋ยวพาไป อีกมองหนึ่งอ่าตลาดสะหวันไชใหญ่บ่
บ่ ง่าย
อ่าเดี๋ยวพาไปเบิ่งตลาดสโมสรนะฮะซึ่งเป็นอาหารการกินที่อยู่ในเมืองนะจักหน่อย
ไปเดี๋ยวไปตลาดสโมสรกัน
หากินง่ายก็จะเป็นจุดนี้ เอาจังได๋ได้มาก็ต้องพาเพื่อนๆไปเบิ่ง
ไปให้มันขัวให้มันถึงเลยทุกคน
อ่าไปให้เบิ่งนะครับเป็นเพราะเป็นสถานที่ที่คนไปหาอยู่หากินกัน มาสวรรค์บ่ต้องอดเนอะบ่ต้องอดของกินหลายเอ้ย
อือหือ ไป
เอาแล้วก็ไป
พอแล้วก็ไป
ไปแล้วอ้าวอีกตลาดหนึ่งนะฮะที่เดินทางมาที่สวรรณเขตนครไกรสอนเราต้องได้มา
สโมสร
นี่คือตลาดสโมสรนะฮะมีของอยู่ของกินอย่างหลายเลยเดี๋ยวพาไปเบิ้ง
ของกินหลายของขายเยอะ
ไปเบิ้ง อันนี้เดี๋ยวนะประมาณช่วงเที่ยงเที่ยงนะช่วงเที่ยงเที่ยง
แม่เที่ยงเที่ยงแล้วตอนนี้เนาะ
ช่วงเที่ยงเที่ยงเฮาไปเบิ้งดูว่ามันมีอาหารอย่างกินแน่แต่เฮาก็กินอิ่มมาแล้วล่ะ
นี่
อู้ติดข้าวติดข้าว
อ๋อ
แปดสิบพันบ่นี่เนี่ยแปดสิบพันอันนี้ห้าสิบพัน
แปดสิบอันนี้ห้าสิบอันนี้สามแสน
ห้าสิบสามแสน สามแสน
เอองามเนาะทรงงาม
อ่ะปะเดี๋ยวเบิ้งมี ก็เป็นเมนูอาหารสำเร็จรูปนะอาหารสำเร็จรูป
ปลาดุก
อาหารสำเร็จรูป โอ้อันนี้แบบ ข้าวแกงเนี่ย เป็นข้าวแกงเลย เป็นข้าวแกง
แล้ว
เอามาเอามา
ก็ข้าวแกงใต้
เอามาเอามา
มีเมี่ยงพร้อมอ่ะ
มีเมียงมีอย่างพร้อม
เมี่ยงพร้อม นี่ก็เป็นข้าวป่า
มามามา เดินมาเดินมา โอ้นี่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 โดนัทโดนัท กินวะ
เดี๋ยวเซฟเนาะ
หวานโคตรเข้าผมว่า
อิ่มละอิ่มละ
เข้าผมมากหวานเข้าผมบอกค่อยมากหวานไปได้โอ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 ้นี่ของหวานเนี่ยของหวานนี่คือของหวานแบบ ดั้งเดิมโบราณโบราณในจักหน่อยมีลอดซองมี
นี่ไม่อยาก
อ่าเสากล้วยอันนี้น่าจะเป็นไข่เนาะ
บัวลอย บัวลอย
บัวลอยเจ้าเพื่อนยา <laughs> ขอกบัวลอยเนาะสบายดีสบายดีอันนี้อยู่อันนี้เกิดมาตลาดอ่าสโมสรเนาะ
สบายดี
โอ้เดี๋ยวนี้เปิดกันเงี้ยเลยเนาะเปิดกันเงี้ยเลยมีเพิ่นมีเฉาก๊วยนะมาเคยรู้จักเฉาก๊วยปะ
รู้จัก
รู้จักอยืนบ่เคยกินบ่เฉาก๊วย
ไปกินเยอะ
มันจะออกแบบ กินบ่ล่ะลองชิมบ่ ฮะ ฮะ
กินปะล่ะ
เอออิ่ม <laughs> เอามาเบิ่งบรรยากาศซื้อนะนี่คืออาหารของหวานบ้านๆเฮานะครับของหวานแบบ
เอา แต่เซฟ
ร่างเดิมแต่แซ่บไม่ใส่กะทิพร้อมกะทินี่ก็เอามาจากตลาดแหละนะไป
มันตลาดอะไรนะคน
โอ้มาหมีใหญ่ใส่มาหมีเพื่อ สบายดีโอ้มาหมีเอาหมีหอมๆเลยเนาะนี่กินมาหมีหอมเลยคุณยาย สบายดีสบายดีปะ ปะเดี๋ยวมาเบิ่งมองนี้กันนะฮะ ก็เป็นตลาดนี่น้อยเนาะ ก็ให้เก็บบรรยากาศเพื่อใครอยากจะมาหาในอยู่ในกินนะครับแถวในเมืองนะฮะมาเที่ยวเอ่อปีการท่องเที่ยวมื้อนี้มื้อที่สองนะฮะก็สามารถมาหาในอยู่ในกินได้ที่ตลาดอันนี้คือว่าตลาด
สโมส
สโมสรนะครับตลาดสโมสร
ร มาแวะย่างซื้อกินได้เนาะ
เลี้ยวเบิ่งนี่มีหมูหมูโอ้โห ปิ้งหมูแบบ
ปิ้งหูหมู
ควันเลยอะฮะ ปิ้งหูหมูปิ้งไส้ปิ้งสามสันปิ้ง
ไส้
หูดังหน้ากากนี่ได้เบิดเลยนี่สามารถที่จะเป็นกับแก้มได้เลยนะ
แม่ไปกับแกมได้เลย
เป็นกับแก้มได้เลยแก้มส่วนมากเอาไปแก้มเบียร์ได้เนาะแก้มเบียร์กันเนี่ย <laughs> สุดยอดเลยนะครับเอา น่ากินมากอ่ะนะฮะ ขี้มากแล้วเห็นควันนะฮะทางเข้าเนี่ยทางเข้าสวรรค์เขตมาเที่ยวสวรรค์เขตนะครับเห็นควันยังสีอยู่ตลาดสโมสรมีร้านเดียวฮะ ร้านนี้รสชาตินี่ไม่ต้องห่วงเลยขนาดกินนี่ก็ยังหอมมากเลยนะกินหอมสุดๆเลย
ต่อยดังเลยกินเซฟโคตรเซฟเลยแหละ
เอาแล้วก็เหลือร้านผลหมากลากไม้นะฮะผลหมากลากไม้
เกาะมะส้ม
มะเตาะมะส้มนะฮะอู้โอเคป้าเฮายางออกไปนะฮะเอาเข้ามาแนะนำมองกินมองอยู่เด้อมองกินมองอยู่ สบายดีสบายดี ฮัลโหลเอาแล้วก็เออ มีเจ้าหูจักบอขนมยังนี่
นมครก
บอแมน
ฮะ
ขนมจานบิน
จานบิน
ขนมจานบินอุดหนุนไปแน่น่ะอุดหนุนไปแน่เอาเอาขายยังไงอะ
ขนมจานบินเอาเนาะ ขายจังไหนบ่
สามก้อนห้าพัน
โอเคเอาเอาสามก้อนมาซิมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอายืนกินนี่เลยบ่ต้องใส่ถุงเอาใส่ถุงเอาหยิบเอาเลยหยิบมาให้เอาสามก้อนวางในนี้เฮาสิกินบ่ต้องใส่ถุงเปลืองเปลือง
เอาเอาเอาสามก้อนเนาะ เปิง
เปลืองเฮาสิกินนี่นี่เลย
นี่ไปรอดเลือก
หยิบหยิบเอามาวางข้างหน้านี่เอาปรารถนาหยิบเอามาวางข้างหน้า
มาเลยอ่าจ่ายเลย โอเค
สามอันสามอัน
เอา ร่อนๆนี่เลยนี่ร่อนๆเลย
เอาร่อนๆมันเป็นขนมจานบินเนี่ยนี่นะ
แต่ว่ากรอบได้แหละนี่กรอบ
ขนมจานบินขนม
ฟังเสียงฟังเสียง
ขนมจานบินขนมจานบินแขวงสะหวันนะเขต ขนมโอ้ยหล่นไปหนึ่งครับว่าแล้ว <laughs> เอาแซ่บอยู่บ่ล่ะกินข้างเดียวมันต้องกินสองข้างนะ
เฮาเฮาหลงตกใส่ผามือตัวเอง
เออ เออเอาเอาเอากินกินรสชาติเป็นยังไงเอารสชาติเป็นยังไงบอกบอกรสชาติเป็นยังไง
ยามันตก อืม
แซ่บบ่แซ่บคือขนมครกคุณยายวะ ยังไงอู้ควันนะไดไอซ์ พี่ใส่ไดไอซ์
อืมมีน้ำตาลนำ
<laughs> มีน้ำตาลน้ำบ่
อืมครับลูก
ก็แซ่บไปแล้วเนาะ
รสชาติหวานหวานหลายพอดี
อ๋ออ๋อ อ๋อไปดิ จับกล้องให้แน่เถอะ
อืม
ฮัลโหล ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ ขนมจานบินเนี่ยวิธีกินขนมจานบินต้องกัดเข้าไปเลยเพราะว่ากัดเข้าไปแล้วมันจะหอนเนาะข้างในเนาะคุณอ่ะพนักงานกำลังผลิต
แม่กำลังผลิตเลย
เครื่องอยู่กำลังกำลังผลิตจานบินเยอะ อือ
อืมจะเป็นยังไง
อืม
เนาะไส้ข้างในจะมีสาลี่นำอ่ะเป็นแซ่บ
ครับ อืม
อืมแซ่บทุกคน
แล้วก่อน
อืม
พอมันมัน
เนาะหวานมัน
อืม แล้วก็
แม่น
คนละ
ฮะ เนี่ย
อืม
เอาเสียสละ
อืม
นี่
อืมไป
ไป เดี๋ยวจะวิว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  <laughs> เปลี่ยน เปลี่ยนอ้าวไปทุกคนได้จานบินแล้วจ่ายเงินเลยที่เรียบร้อยเนาะ นี่อ้าว
มัสลี
สาลี่สาลี่มันมันนี่เป็นแผ่นเป็นปั้นแบบนี้เลยอ่ะเนาะ
เคยกินใช่ป่ะ
ไม่เคยแบบกินแบบนี้อ่ะ
เขาจะเออเขาจะเป็นมันที่เลยก็ปิ้ง
อืม
เขาจะเป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็ปิ้ง
บอกให้เป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วปิ้งเนาะเออข้างนี้
อืม เขาจะปิ้งยังสิ
เนาะเออ
อันเท่าไหร่ฮะเนี่ย
สองอันหาพัน
อ๋อสองอันเอาสองอัน
สองอันห้าเป็น
สองอัน สองอันห้าพัน
อืม
สองห้าพันอันนี้เขาเอิ้นมาอย่างก็
อันมันปั้น
มันปั้น
อ๋อมันปันแหมนตามโตเลย
มันปั้นเลย
มันเสร็จแล้วก็เอามันมันเขียวๆเหลืองๆนี่นะมาปั้นเลยเนาะมาปั้นเสร็จแล้วก็จังซี่เลยเนาะ
แม่น แม่น
อืมต้องเบิ่งสองอันห้าพันก็คือว่า
เฮ้ใจเงินขอบใจ
บ่แพงเลยฮะบ่แพงเลย
กินทุกคน
อืมเอาลองมาดู โซโล่โซโล่
ตื้อตื้อตื้อ
อ่าให้มันตุ้ยกินให้มันตุ้ยกันไปเลย
ฮอนนี่เลยล่ะ ให้มันโต้ยไปเลยโอเค
บีเอามาบีเออบีคล้ายๆเบอร์เกอร์ป่ะ นี่ไหนอัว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 ฮอน
อืม ก็เขาไปไหม้เลยทุกคน
เออ
เขาไปไหม้จะเอามาไป
เออแซ่บป่ะแซ่บป่ะ
ก็รสชาติก็จะเป็นรสชาติมันเลย
แซ่บป่ะ
ขอแค่หวาน เป็น เป็นมันหวาน
มันหวานบ่
หวานแม่มันมันที่เป็นหวานอ่ะแซ่บ แล้ว
ฮัลโหลเอ็นอย่างอยู่
ฮะ
มันหนีหนีร้อนมาพึ่งเย็นแม่นบ่นี่
ทำงาน
หนีร้อนมาพึ่งเย็นเอาอันนี้ก็ กินสร้างมาละกินคืออย่าง
อ่าโซดาแอปเปิลเขียว
โซดาแอปเปิล คอมเมนต์อันน้ำมันนี่บ่น้ำใบบัวบก เฮ้ยแกซ้ำในน้ำใบบัวบก
เป๊ะอย่างนี้ทำไม
โอ้ดอกไม้คนน่ะเอาเดี๋ยวพักก่อนหรือจะไหนเฮ้า
เบรกก่อนคน
พักก่อนแล้วก็
แม่น
คอยไปแคมของเนาะ
ค่อยเดินทางค่อย
คอยไปรออีกจังหน่อยเนาะ
รออีก
จังหน่อยเนาะ
พักเบรกก่อน